โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนัดสุดท้ายในกลุ่ม G นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษจะเจอกับยูเวนตุสจากอิตาลีก็เข้ารอบด้วยกันทั้งคู่แย่งแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับเพราะว่าชนะมาสองนัดรวดหกคะแนนเต็มซิตี้เนี่ยเกมล่าสุดถล่มเอาไอมา หกศูนย์ นะครับแน่นอนเป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็แทบจะแม่สลับตัวผู้เล่นเลือกใช้ลองทีมในทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับประตูนัดที่แล้วใช้ออเตกาก็มีโอกาสจะกลับมาเป็นเอเดซอนนะครับเกมรับเราได้เห็นรายานไอนูรีตัวใหม่แล้วรูเบนดิอาสได้พักในเกมล่าสุดก็อาจจะกลับมาเป็นตัวจริงเช่นเดียวจอห์นสโตนที่ได้พักมาด้วยนะครับแดนกลางเนี่ยทียนี่ไรเดอร์สตัวใหม่แม่นัดที่แล้วไม่ได้เล่นก็น่าจะกลับมาโรดี้กำลังเคาะสนิมด้วยนะครับมีโอกาสได้เล่นร่วมกันเลยนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยโอมามามูดเชเรมี่โดกูได้พักพี่เจตมองว่าน่าจะกลับมาในแง่ของการสลับหมุนเวียนตัวผู้เล่นนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นตัวเลือกหมดนะครับบานาโดซินวาฟิลโฟเดนซาวินโยเออร์ลิงฮาลันนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่ยูเวนตุสเกมล่าสุดถล่มวีดัดมา สี่หนึ่ง ครับอีกอร์ทูดอร์ก็มีแกนหลักประตูอย่างดิเกรจอร์จิโอนะครับเกมรับเปียกาลูลูกับลอยเคลลี่ตรงกลางนี้แน่นปึกครับแคทเฟนตูรามกับเวสซันแมคเคนนี่นะครับตัวด้านข้างก็เป็นคอสตากับคัมเบียโซแนวรุกกำลังจัดจ้านเลยครับชิโก้คอนไซเซากับเคนานยูดิสหน้าเป้าเป็นลองดาวโคโลมูนี่นะครับไหนจะมีดูซานวลาโฮวิชเป็นตัวสอดแทรกอีก เจอหนล่าสุดคือปลายปีก่อนในเดือนธันวาคมนะครับในแชมเปี้ยนลีกลีกเฟสครับรอบลีกเฟสยูเว่ชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเขามองแมนซิตี้เป็นต่อนะครับเอาง่ายๆว่าแต้มเท่ากันแต่ว่ายูเวนตุสประตูได้เสียดีกว่าลูกอ่าประตูได้มากกว่านะครับนั่นหมายความว่าเกมเนี่ยถ้าจบเสมอยูเวนตุสจะเป็นแชมป์กลุ่มดังนั้นถ้าแมนซิตี้อยากเป็นแชมป์กลุ่มเกมนี้ต้องชนะเท่านั้นครับเรื่องเข้ารอบเข้าไปแล้วนะครับแม่ดูแล้วขุมกำลังแมนซิตี้เชิงลึกปีนี้ดูดีมากๆในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับส่วนยูเว่อาจจะผลงานดีในสองเกมแรกแต่พี่เจมองว่าก็เจอทีมที่ไม่ได้ยากลำบากนักเกมนี้เจอของจริงครับยังน่าวัดใจแมนซิตี้นะครับขุมกำลังโดยรวมดีกว่าเยอะครับมีโอกาสจะเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูชนะสามนัดรวดคว้าแชมป์กลุ่มครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย